สวัสดีค่ะ ตอนนี้แอมอยู่ในห้องผู้โดยสารของรถ toyota Vios เครื่องยนต์ 1,500 เกียร์ออโต้ปี 2014 ค่ะ แอร์เย็นฉ่ำมากๆเลยนะคะ คันนี้เป็นรถมือแรกสภาพป้ายแดงนะคะ เดี๋ยวแอมจะพาไปดูรถรอบๆกันนะคะ นี่ค่ะ toyota Vios เครื่องยนต์ 1,500 เกียร์ออโต้ปี 2014 นะคะ คันนี้เป็นรถมือแรกสภาพป้ายแดงเลยนะคะ ราคาโปรโมชั่นอยู่ที่ 279,000 บาทเท่านั้นค่ะ ดูแม็กนะคะ แม็กลายสวยมากๆเลยนะคะ ราคาอยู่ที่ 279,000 บาทเท่านั้น ราคาเราตั้งไม่แพงเลยนะคะ ภายในก็จะเป็นเบาะหนังสีดำแนวสปอร์ตนะคะ ระบบ central lock นะคะ กระจกปรับไฟฟ้า Airbag ABS นะคะ กุญแจรีโมท แอร์เย็นมากๆเลยค่ะ เติมน้ำมัน E10 ได้ด้วยนะ รถมือแรกสภาพป้ายแดง กุญแจสำรองครบ 2 ดอกเลยนะคะ รับประกันบอดี้ให้เลยนะคะ คันนี้ติดฟิล์มพร้อมเลยนะคะ เอกสารไม่ยุ่งยากเลยนะคะ แค่มีสำเนาบัตรประชาชนค่ะ สำเนาทะเบียนบ้าน statement ย้อนหลัง 6 เดือน แล้วก็ใบรับรองเงินเดือนก็ออกรถได้แล้วนะคะ ค้าขายก็ออกรถได้ค่ะ ขอให้มีหน้าร้านตรวจสอบได้ มีเงิน book bank เดินบัญชีนะคะ ยิ่งมีเครดิตยิ่งดีค่ะ ไม่มีเครดิตก็ซื้อได้นะคะ ทำงาน 4 เดือนก็ซื้อได้ค่ะ สภาพดีมากๆเลยนะคะ ราคาเบาๆค่ะ ไม่แพงค่ะ มีเซ็นเซอร์ด้านหลังด้วยนะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะ ออกรถไม่ยุ่งยากเลยนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะ ภายในสะอาดสะอ้านมากๆเลยนะคะ แอร์แบ็กคู่นะคะ เบาะหนังสีดำดูแลง่ายมากๆเลยนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะ เครื่องเงียบมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเปิดฝากระโปรงหน้าให้ดูนะคะ เครื่องเดิมค่ะ เครื่องยนต์เบนซินนะคะ 1,500 นะคะ สภาพดีสุดๆเลยนะคะคันหน้าเดิมด้วยนะคะ ไม่มีอุบัติเหตุนะคะ รับประกันให้เลยนะสำหรับรถคันนี้ค่ะ ใครกำลังมองหารถผ่อนสบายๆนะคะ เดือนละ 5,000 กว่าบาทนะคะ แอมเชียร์เป็นคันนี้เลยนะคะ ซื้อไปไม่ต้องทำอะไรแล้วค่ะ พร้อมใช้เลยนะคะ Toyota Vios เครื่องยนต์ 1,500 เกียร์ออโต้ปี 2014 ค่ะ สนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ 092 5050 858 ติดต่อแอมค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ขอให้ปลอดภัยไม่เป็นโควิดนะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนสู้ต่อไป ขอให้ผ่านช่วงเวลาเลวร้ายไปได้นะคะ แล้วทุกอย่างจะผ่านไปค่ะ สู้ๆค่ะลูกค้า บ๊ายบายค่ะ